สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์บัวโบกัน สุนัขพันธุ์บัวโบหรือที่รู้จักกันในชื่อ South African Boerboel ครับ กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทย พวกมันขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความกล้าหาญและก็ความซื่อสัตย์ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาสุนัขเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางครับ สมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือว่าผู้พิทักษ์บ้าน แล้ว7ข้อดีของเขานั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. รักครอบครัวและก็เด็ก บัวโบมีนิสัยที่รักและก็ผูกพันกับครอบครัวครับพวกมันจะคอยอยู่เคียงข้าง ให้ความรัก ความอบอุ่น และความปลอดภัยแก่สมาชิกทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆครับ บัวโบนั้นอดทนต่อความซุกซน ร่าเริง และก็ชอบเล่นกับเด็ก กลายเป็นเพื่อนร่วมวัยที่สนิทสนมครับ สร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับทุกคนในบ้าน 2. ฉลาดและก็ฝึกง่าย บัวโบเป็นสุนัขที่ฉลาด เรียนรู้คำสั่งและกลเม็ดต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะมันสามารถฝึกให้ทำตามคำสั่งง่ายๆ เช่นการนั่ง การหมอบ การจับมือได้ครับ ไปจนถึงการฝึกทักษะที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นการช่วยเหลือผู้พิการ การค้นหาสิ่งของ หรือการเป็นสุนัขตำรวจครับ โดยความฉลาดและก็ความตั้งใจ โบโบสามารถฝึกฝนให้เป็นสุนัขที่เก่งและก็มีประโยชน์ได้ 3. กล้าหาญและก็เด็ดเดี่ยว โบโบมีสัญชาตญาณนักล่าครับ กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว แล้วก็รักษาความปลอดภัยได้ดี พวกมันจะคอยดูแลปกป้องบ้านและก็ครอบครัวจากภัยอันตราย โดยความแข็งแรง บึกบึน และก็ความตื่นตัว โบโบสามารถเอาชนะสัตว์นักล่าหรือว่าผู้บุกรุกได้ สร้างความอุ่นใจให้กับสมาชิกในบ้านครับ 4. แข็งแรงและก็ทนทาน โบโบเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กระดูกและก็ข้อต่อที่ทนทาน พวกมันเหมาะกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งครับ ชอบเล่นน้ำ วิ่งเล่น และทำกิจกรรมต่างๆ โบโบสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดี เหมาะสำหรับการเลี้ยงในประเทศไทย 5. ดูแลรักษาง่าย โบโบมีขนที่สั้นครับ ผลัดขนน้อย อาบน้ำแปรงขนก็ไม่บ่อย ช่วยให้ประหยัดเวลาและไม่ต้องกังวลเรื่องขนร่วง เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลา หรือว่าผู้ที่แพ้ขนสัตว์ครับ 6. เงียบสงบ โบโบไม่ใช่สุนัขที่เห่าบ่อย เพราะมันจะเห่าเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้น เช่นเมื่อรู้สึกถึงภัยคุกคาม หรือว่าต้องการสื่อสารกับเจ้าของครับ 7. อายุยืน บัวโบมีอายุที่ยืนยาวครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 10-12 ปี โดยสุขภาพที่แข็งแรง ความทนทาน และก็การดูแลที่ดี โบโบจะสร้างความสุข และก็ความทรงจำดีๆให้กับครอบครัวของคุณไปอีกนานหลายปีเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์บัวโบ บัวโบนั้นเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ ต้องการพื้นที่ในการอยู่อาศัย และก็การออกกำลังกายที่เพียงพอ เจ้าของควรมีเวลาพาพวกมันนั้นไปเดินเล่นนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ